สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูวิธีการปรับค่าน้ำในสวนกันนะครับ ช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ ครับเราก็มาเข้าสวนกัน วันนี้เราจะมาไล่ปรับค่า pH น้ำกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับอยู่ประมาณสัก 4 วัน นะครับวันนี้เราก็จะมาไล่ปรับแถวที่เรายังไม่ได้ทำนะครับวิธีการทำก็ประมาณแบบ ใช้ตะเกียบนะครับดันแทงค้ำฝาไว้นะครับแล้วก็ใช้กรดไนตริกนะครับไล่ปรับไปทีละ อย่าไปเติมเยอะนะครับทีละ1หรือ2เนี่ยดูปริมาณน้ำในกล่องด้วยนะครับถ้า น้ำในกล่องมันเยอะนะครับก็จะ2ถึง3 ซีซี มันแล้วแต่นะครับ เราค่อยใส่เข้าไปทีละ2 ซีซีก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเติมเข้าไปแล้วก็คนน้ำนะครับคนน้ำให้ทั่วแล้วเราก็ตัก น้ำ ที่เรา เพิ่มกรดไนตริกเข้าไปนะครับเอามาวัดค่าโดยเครื่องวัด ค่า pH นะครับนี่ตัวนี้เลย
ไม่จะให้เบอร์ไม่ต้องมาซูมใส่
อาจจะมองไม่ค่อย เห็นนะครับ กล้องอาจจะซูมไม่เห็นอันนี้นะครับ ถ้าได้แล้วนะเงี้ยกล่องตอนต่อไปก็จะ ใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าเราใส่2 ซีซีกล่องอื่นก็จะใส่2 ซีซีเหมือนกันเพราะว่าเป็นน้ำ รุ่นเดียวกันที่เราใช้ปลูก
หนึ่งทีเลย
เติมปลูกในผักในกล่องนะครับทีนี้ พอเราใส่ไปแล้วเราก็ต้องมาวัดซ้ำทุกกล่องนะครับคือวัดเป็นค่าโดยประมาณคร่าวๆไป อาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย
โคตรยัง
ก็ไม่เป็นไรค่า นะครับจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับอันนี้เรามาให้ดูนะครับตัวนี้เขาเรียกกรดไนตริกนะครับมาจะมาเป็น แกลลอนนะครับบรรจุมาเป็นแกลลอน การใช้งานนะครับควรจะใส่ถุงมือนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ มันจะมีกลิ่นฉุนนะครับรุนแรงอันตรายนะครับตัวนี้ โดนมือหรือว่าโดนผิวหนังนี่ มีโอกาสนะครับไม่ มันก็เป็นน้ำกรดนี่แหละครับ อันนี้เราเทใส่ภาชนะ
อืม
อย่าให้โดนผิวหนังโดนร่างกายนะครับเป็นอันตรายมากใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ1แกลลอนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตั้งนานนานเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ผสมมาปรับค่าน้ำนะครับนี่เราก็ ดูดออกจาก แก้วนะครับใส่ไซลิงแล้วเราก็จะไปบีบออก แล้วเราก็คนแบบนี้ ไปเรื่อยๆจนครบทุกกล่องนะครับโซนไหนที่เราจะปรับค่าน้ำอย่างนี้ พอเราคนแล้วเราก็ตักน้ำมาวัดค่าอีกรอบนึง ก็จะทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเป็นการ ทำให้ปรับ สภาพน้ำ ทำให้พืชนะครับ ดูดซึม
ใกล้ๆดูสวน
ธาตุอาหารไปใช้แบบได้เต็มที่นะครับถ้าน้ำไม่ได้นะครับ
แป๊บเดียว
ผักก็จะ ดูดธาตุอาหารไป นะไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับอันนี้ ให้ดู ต้นคอสนะครับตัวนี้กรีนคอส ไปสวยๆเขียวๆกันเลยช่วงเย็นๆนะครับกำลังเติบโต เราก็จะไล่ปรับ ค่าน้ำกันไป สลับให้ดูกับ ความสวยงามนะครับในสวนบรรยากาศช่วงเย็นๆก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับแดดร่มลมตก นี่เลยนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากปลูกนะครับก็ลองไปไล่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำวิธีการปลูกวิธีการเจาะกล่องโฟมปรับค่าน้ำ เติมปุ๋ยผสมปุ๋ยยังไงนะครับ นี่เพื่อนๆก็ไปไล่ดูได้นะครับอันนี้เป็นผัก รุ่นเล็กๆนะครับกำลังเติบโต ยังไงก็ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ ผมจะนำมาลงให้เพื่อนๆนะครับเป็นเนื้อหาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับได้แบ่งปันความรู้กัน หรือใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอกันได้เลย ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับช่องทางนี้พรไฮโดรโปนิก ผักสลัด สูงเนินนะครับผักสลัดเราอยู่โคราชนะครับอำเภอสูงเนิน ครับผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้หรือแลกเปลี่ยนพูดคุยความรู้ เกี่ยวกับการปลูกผักกันได้เลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ทุก